สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ มาดูอยากเตะบอลกับเขาเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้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 อยากไปเตะบอลกับเขา โอ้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 เด็กน้อยอยากไปเตะบอลกับเขาพ่อไม่ยอมแก้ไปเตะบอลด้วย อ่ะพ่อเร็วๆหน่อยผมอยากไปเตะบอลกับเขาแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกรธมากแล้วพี่อ้นไม่ให้ไปเตะด้วย เอาแล้วเอาแล้วหนูครับไปเตะบอลกันแล้วนุ่น ดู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 เด็กน้อยงอนแล้วเด็กน้อยงอน เด็กน้อยงอนอย่าไปเตะบอล ดูนะคะแม่แม่เด็กน้อยงอน <laughs> ดูดูอาการไม่เป็นที่แล้วอย่าไปเตะบอลกับเขา ดูนะอยากไปเตะบอลหรืออย่าไปเตะบอลกับโนกับพี่บัว เฮ้ยพุ่น ปัดเพอ เออเออเออ โกรธมากแล้วแม่ไม่กล้าขับรถออกแล้ว แม่ไม่กล้าขับรถออก โกรธไม่ได้ไปเตะบอลกับเขาดูดูดูโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว ผมอยากไปเตะบอลกับเพื่อนๆพ่อเร็วๆหน่อย พี่บัวกับนาโนเตะแล้วผมยังไม่ทันได้ไปกับเขาเลย เขียนแห้ง <laughs> กองเกียร์ กองเกียร์กองเกียร์โกรธมากแล้วเออมุดหัวแล้วอึบอึบ <laughs> ดูดูพี่บัวเขาเตะแล้วตึ๊บ มาแล้ว เออมีการทางดังอีก อยากไปเตะน้ำเขาแห้งล่ะเพื่อเออถ้าให้ลาเตะน้ำเน่ เออ อ่ะเครียดเครียดแล้ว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 อึ๊บขึ้นต้นไม้อึ๊บอึ๊บหนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ หักแล้ววะง่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูลูกบอลโนจะเตะแล้ว เปิ้ลอะ โอ้ยเครียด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 ไปเตะน้ำเขา โกรธโกรธแล้วโกรธแล้วพ่อไม่ยอมแก้ไปเตะไปเตะกับเขาเลย เฮ้ยเฮ้ย ดูท่าทางดูท่าทางโกรธมาก มาเถอะพ่อหล่าจะไปเตะให้เขาจักบาทแน่ เออเอิ้นพ่อมาเออพ่อมาพ่อพ่อว่าซั่น พ่อมาเออพ่อพ่อ พาหลาไปเตะแน่ พ่อมาเถอะพ่อมาเถอะพ่อพุ่น <laughs> เดี๋ยวพี่บัวเตะแล้วพี่บัวเตะแล้วบุญลีลาลีลาเขาเตะบอลตุ๊บ <laughs> สไลด์เอาไว้
ไม่ยอมแพ้กันง่ายๆนะครับ ไม่ยอมแพ้
นี่พี่กดไม่ได้ไปเตะบอลกับเขา กดให้พ่อแล้ว กดให้พ่อแล้ว กองเชียร์นอนละซาบอยู่ กดกดให้พ่อกดให้พ่อ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกดมากกดมากไม่ยอมพ่อไม่ยอมพาไปเตะบอล <laughs> มาไม่เลินมาไม่เลิน <laughs> นั่น นั่น นั่นนั่น อย่ามาเครียดอย่ามาลงที่แม่แม่ก็ลงที่พ่อวะบอกพ่อพาไปเตะวะไปเตะได้บ่ขาจังสัน นักกีฬาพักผ่อนนักกีฬาพักผ่อน มาแล้วมาแล้วคำว่าเรียกตัวไปช่วยแล้วนี่ ยัง นอนในพ่อเอาขี้ดินลงให้ตอนนั้น โอ้อยากไปเตะแห้งเบิ่งตาเขาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากเล่นน้ำมู สาวเปลี่ยนแม่ไปไว้พุ่น เปลี่ยนแม่ไปไว้พุ่นมองพี่เลิศพุ่น ไปนักฟุตบอลดีเด่นเราจะไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นลูกฟุตบอล เตะเป็นบ่วะสันเอามาลองเบิ่งเตะเป็นบ่ <laughs> ไปเลยไปไปเตะบอลเร็วเร็วเร็วไป เตะให้บอลนอกวะที แม่ออกแม่แม่มาพี่ เอาแล้วเอาแล้วนักฟุตบอล <laughs> อ่ะเตะมาดิเตะเตะมาดิเตะบ้างเตะ เออ
เอ้ยเอ้ย
โอ้บ่คือบ่คือบ่คือมาบ่คือ ไป เดี๋ยวเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมต้องเปลี่ยนใหม่แม่แม่คีโน่ท่า บ่คือบ่คือบ่คือ
นี่นี่ นี่
กินสร้างกระตกบันนั้นนี่ลูกก่อย โอ้ได้มาใหม่ กินมาอยู่ในพี่กินมาอยู่ในพี่
ลูกสาวเตะเข้าอ่ะลูกดิ
กินกาแฟหลายกินกาแฟ
มันไป
เอาไป คนคนกี่สร้างบ่คือ
นี่นะ
มาดู เอา ไปไปพี่เลิศไปบ่นี่ เนี่ยมาดูลูกนี้จะเข้าไหมเมืองคนกี่สร้างเด้ออ่ะหนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยปะ เฮ้ย เฮ้ยไปกันนี่นี่ เฮ้ยทางเขาอย่างนี้เฮ้ยขึ้นมาตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เข้าเข้าเข้า โอ้บ่คือบ่คือมาสร้างบ่คือสร้างกับบ่คือ
บัวไปกินมัน
บ่คือบ่คือบ่คือ
ครับจับโคกันตัวนี้
แผนกจับโกตัวนี้ กลางขาเตะดีน้ำฝุ่นหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย บ่เข้า โกดีใจโกดีใจโกดีใจ โกดีใจปุ่นน่ะโกดีใจเบ้ยเยอะๆเลยบ่ดีโนเตะบ่เข้า บ่คือบ่คือบ่คือเลยบ่คือเลยลูกชายเฮาอะนอนท่าเลยว่าซั่นนอนท่าไปเลยไปเลยเร็วๆ
ลูกพี่บัวมึง ตายแล้ว
อ่ะเตะเตะหนึ่งสองสาม
เลิศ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 มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมึงวันเฮ้ย
เตะ เลิศเตะ
เฮ้ยเฮ้ยมามา
นี่นี่นี่ว่าสัน นอว่านี่นี่พี่เราเตะยากหลายเตะเองว่าสัน ไปแล้วนักบอลนักบอลนักฟุตบอลทีมชาติไทยหนึ่งสองตั้มเข้าเข้าเบอร์ ตั้ม
โดโดลงบอลโดลงบอลเตะเข้าร้อย
เข้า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 โอ้ยบ่เข้า
ขอบคุณครับ
พุ่นพุ่นพุ่นท่าใครแอคชั่น อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม เข้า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  บ่มีคนเข้ามาบัดนี้พี่เลิศมาบัดนี้พี่เลิศมาเร็วเร็ว
ขีดต้องลอยนะครับ
อ่ะหนึ่งสองสามเร็วเร็วโน่เร็ว อ่ะเร็วเร็วหนึ่งสองสาม ซ้ายขวาหนึ่งสองตับว้าวบอกเขาซ้ำ
ตู้แม่ตู้ตั้งผิดที่แม่ เล่นคือเลยเล่นดีบน่
หนึ งสองเลิศเล็งแล้ว เลิศเล็งแล้วเล็งแล้ว เล็งแล้วลากขาไปไกล ขวาไปหน่อย เอฟ ซี ปั่นซ้ายไปหน่อย เพิ่มพลังมันแก้วบัวเลิศคนละหนึ่งร้อยจากไม่ไปว่าป๊อตกระบอกสามถุงเย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โนวาโนเสียวสองร้อยเนาะ <laughs> นอนถา เออ บัวบัวเห็นบ่ปากเอาบัวปากเอานั่นข้าปากไปอยู่นั่น
เออน่ะ
เขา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 นั่นเนี่ย
เชียร์เลยเชียร์เลย
สั่งง่ายแท้บอกว่าแล้วลบมือหน่อยอาซาวาอยู่นั่นนั่น ไป เดี๋ยว กองเชียร์นะคะแม่แม่ดูกองเชียร์พี่เลิศเยอะจังเลยดู <laughs> กองเชียร์ เอาเลิศเตะพี่บัวจับโกอ่ะหนึ่งสองสามได้แล้วหนึ่ง เอาเข่าได้แล้วเข่าเข่าหนึ่งสองสามเข่าลูกเข่า เข่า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 พี่บัวจะเข่ากัน ว้าเขาจะได้แม่นแท้ ก็เตะบอลไปให้เขาจับไว้อย่างดีเลยโว้ย ไปจะพี่เลยไปจะประตูเพียนะ จะมาเป็นว่าสันจะมาเป็นประตูว่าสัน ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรหนึ่งสองสาม ไปแล้วไปแล้ว กองเชียร์มียันตีกันแล้วกองเชียร์พี่เลิศ เฮ้ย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 สองร้อยปั๊บอ้าเข่าอีหลี มาเข่า เอ้ยบ่เข่าบ่เข่าบ่เข่าเบิ้งกูเด้อค่ะเบิ้งกูนอนรัดถ่าละพุ่น พี่บัวว่าจะได้นอนจะเข่าเนาะ
ติดจับไปแล้วพี่เอามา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 เอา
นะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
อะไรโกอยู่หมองหนึ่ง
ไปหาตะกันมือ
แต่ไปหาตาอันคนจับโก ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องให้น้องเลิศรักนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็หนึ่งกำลังใจรักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่แม่ ทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับ วิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ